สวัสดีนะครับผมอยู่กับผมนะครับเอฟชนายุทธนะครับกับสเก็ตฟุตบอลครับในช่วงเช้าแบบนี้เลยนะครับมาพูดถึงปารีสกับเมสซี่หน่อยนะครับ ปารีสแซงต์แชร์แมงเนี่ยจะเก็บเมสซี่ครับเป็นศูนย์กลางของทีมในซีซั่นหน้านะครับ ปารีสแซงต์แชร์แมงครับโอ้เตรียมเก็บเลโอเนลเมสซี่ครับไว้ใช้งานครับในฤดูกาลหน้าต่อไปนะครับตามรายงานจากสกายสปอร์ตนะครับ สื่อดังอังกฤษครับรายงานว่าเปเชครับพร้อมรั้งตัวเมสซี่ให้อยู่กับทีมต่อไปนะครับแม้ที่ผ่านมาจะมีข่าวลือเรื่องการย้ายทีมอย่างต่อเนื่องโดยแข้งวัย 34 ปีเนี่ยยังคงมีสัญญาในถิ่นปาร์คดิแพรงครับไปจนถึงกลางปี 2023 พร้อมออปชั่นขยายอีก 1 ปีนะครับ ทั้งนี้เนี่ยเมสซี่ครับเพิ่งคว้าแชมป์ลีกเอิงมาครองครับหลังจากเปเชเนี่ยเปิดบ้านเสมอกับลอง1-1ครับเมื่อวันเสาร์ที่ผ่านมาครับซึ่งเพียงพอให้กับสโมสรดังของกรุงปารีสเนี่ยทำแต้มทิ้งห่างโอลิมปิกมาร์เซย์ไปเลยนะครับแล้วก็คว้าแชมป์ ทางสกายสปอร์ตครับระบุว่าเปเชครับพร้อมสร้างทีมใหม่นะในฤดูกาลหน้าโดยให้หัวหอกชาวอาร์เจนตินาเนี่ยเป็นศูนย์กลางของทีมนะครับ โอ้โหสุดจัดนะครับที่ผ่านมาครับคิเลียนเอ็มบัปเป้ครับยังไม่สามารถตกลงสัญญาฉบับใหม่แถมมีข่าวว่าอาจจะย้ายไปเรอัลมาดริดครับหลังจบซีซั่นนี้ครับนอกจากนั้นเนี่ยสื่อดังของผู้ดีเนี่ยยังเปิดเผยว่าเปเช่ครับอาจจะตัดสินใจขายเนย์ม่าร์ออกจากทีมรวมไปถึงปล่อยอังเคิลดิมาเรียครับที่กำลังจะหมดสัญญากับสโมสรและไม่ใช้ออปชั่นขยายอีก1ปีแน่นอน ทำให้เชื่อกันว่าเปเช่ครับพร้อมวางตัวเมสซี่ครับเป็นศูนย์กลางของทีมในฤดูกาล 2022 ถึง 2023 ซึ่งทีมดังจากฝรั่งเศสเนี่ยเตรียมเสริมทีมเนี่ยครั้งใหญ่ครับในหน้าร้อนนี้อีกครั้งหนึ่งนะครับเหมือนจะยกเครื่องใหม่แล้วนะครับสำหรับเปเช่ มีข่าวว่าจะปล่อยเนย์ม่าร์ครับแล้วก็ปล่อยอังเคิลดิมาเรียออกด้วยนะครับแต่พร้อมที่จะรั้งเมสซี่นะครับแล้วก็มีข่าวว่าจะรั้งเอ็มบัปเป้ได้ถ้าหากเป็นไปได้นะครับ เราจะปล่อยโปเชติโน่ด้วยนะครับก็ไม่น่าจะอยู่คุมแล้วนะสำหรับซีซั่นหน้าน่าจะว่างงานแล้วสำหรับ โปเชติโน่ของเรานะครับ แต่เขาต้องการนะครับเปเช่เนี่ยต้องการซีดานนะครับมาคุมทีม แต่ซีดานเนี่ยหวังคุมทีมชาติฝรั่งเศสนะครับก็เลยไม่ได้รับงานสโมสรนะครับแต่เป็นที่หมายมั่นปั้นมือของเปเช่มากๆครับสำหรับเซเนดินซีดานอยากได้มานั่งเก้าอี้แทนโปเชติโน่นะครับ ทุกคนคิดว่าไงก็คอมเมนต์เข้ามาครับสำหรับคลิปนี้นะครับ สวัสดีครับ